สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะคะ 2568 วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ เราก็จะมาเที่ยวที่วัดศรีดอนมูล ตำบลชมพู อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่กันนะคะ ซึ่งสถาปัตยกรรมก็จะเป็นสถาปัตยกรรมล้านนา บวกกับพม่านะคะ ดูสิคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ พาคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาเที่ยวค่ะ มาเที่ยวที่วัด แห่งนี้นะคะ ก็ ค่อนข้างจะสะอาดสะอ้านนะ ที่วัดเนี่ย เดี๋ยวมีอะไรบ้าง มีกราบนมัสการขอพรครูบาน้อย
พี่น้องเดินทางมาแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับนะสำหรับพี่น้องเดินทาง
มีห้องวัตถุมงคล มีบ่อน้ำทิพย์ โอ้โห
จะขึ้นไปกราบหลวงพ่อเพชรเสร็จแล้วนะครับนะ
มีมหาวิหารบุญบารมี มีเมืองในหมอกด้วย
พี่น้องจะเข้ากราบคารวะครูบาท่านก็มากันที่ลานบุญนะหรือชื่อลานจงกรมที่หน้าพระประธาน
โอ้มีเจดีย์เก้าคณาจารย์ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
พี่น้องจะทำบุญจะถวายจตุปัจจัยก็มากันที่ ลานบุญนะครับนะ พี่น้องจะทำบุญจะลงหน้าทองก็บูชาดอกไม้เป็นชุดเด็กครูบาอาจารย์เสร็จแล้วก็บูชาชุด
คุณพ่อดูอะไรบ้าง ค่ะ
ร่วมกับครูบาท่านนะครับนะ
เราก็มาถึงในวัดแล้วนะคะ
สร้างมหาวิหารให้เสร็จนะครับนะก็ตอนนี้ครูบาท่านกำลังก่อสร้างตกแต่ง
โอ้ดิฉันกินจนแก้มนย้อยหมดแล้วเนี่ย แก้มห้อยเลย
ภายในภายนอกก็ยังไม่เสร็จนะครูบาท่านก็ยังทำอยู่นะครับจะร่วมบุญนะครับนะก็มากันที่
โอ้เขามีเช่าชุดไทยด้วยนะดูสิ มีการบริการเช่าชุดไทย
นะลานบุญที่ลานจงกรม
ถ่ายรูป 300 บาท
ที่หน้าพระประธานทุกท่านเลยนะ
ว้าวงามมากเลยค่ะเนี่ย เขาบอกให้แต่งกายสุภาพ คุณพ่อเดินไปไหมคะ
อะไรครับส่วนวัตถุมงคลก็สอบถามได้เลย
ต้องรอคุณพ่อก่อนนะคะ ค่ะ
ครับลงหน้าทองก็สอบถามตรงนี้ได้เลยนะครับนะที่ตู้วัตถุมงคลนะสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะ
พ่อค่ะ มีเก้าอี้อยู่ตรงนู้นนะคะพ่อ เขามีเก้าอี้อยู่ตรงนู้น
ก็ไปข้างในสุดเลยนะครับเก้าอี้พลาสติกไปนั่งรอก่อนนะครับ
ค่ะ ได้
ก็ไปนั่งรอด้านในนะครับเก้าอี้พลาสติกสีขาวอยู่ด้านหลังนะครับ
เพื่อนแล้ว เอิ้นแล้วค่ะแม่ แต่เพื่อน
ครูบากำลังทำพิธีลงหน้าทองอยู่ครับ แล้วเข้าไปกราบครูบาถอดรองเท้าแล้วเข้าไปด้านในได้เลยครับ
เชิญข้างในค่ะคุณพ่อ
ค่ะอาจารย์ลงรออยู่
เชิญเลยครับ ถอดรองเท้าเข้าไปนั่งรอด้านใน
พระอาจารย์คือครูบาน้อยใช่ไหมคะ อ๋อ อุ๊ยเป็นบุญจังเลยแม่
เข้าไปครับเข้าไปข้างในเลยครับอันนี้เป็นที่ทำพิธีลงหน้าทองใกล้ๆแล้วเข้าไปนั่งที่เก้าอี้สีขาวด้านในนะครับ
ค่ะ
ด้านในสุดนะครับ
ได้ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เราก็ได้ไป กราบนมัสการครูบาน้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะไปที่ตำหนัก หลวงพ่อเพชรแม่เซินเลยค่ะแม่ถวายพวงมาลัย หลวงพ่อเพชรค่ะ เดี๋ยวไปอีกหม่องนึงนะคะ บรรยากาศวัดก็จะร่มรื่นแล้วก็สวยงามนะคะ มีห้องน้ำตรงนี้ด้วย
เอาละครับเดินทางมาแล้วก็เข้ามากันได้เลยนะครับนะ พี่น้องอยากขึ้นไปกราบหลวงพ่อเพชรก็ เดินไปทางทิศตะวัน พี่น้องเจิมรถนะครับนะ เจ้าของรถเปิดฝากระโปรงเปิดประตูนะครับนะ เราผู้โดยสารก็จะได้พรมน้ำมนต์ให้นะครับนะแล้วก็สวดให้นะครับนะเพราะครูบาท่านทำพิธีเสร็จเรียบร้อยนะครับนะ
ก็ย่างไปเรื่อยๆ โอ้ย เจดีย์มหาวิหารสมันงามคักแม่ ป๊าดตินโท โอ้ยให้พ่อเรามานั่งอยู่แถวนี้เป็นหยังคะนี่ มุงนี้ก็สวยค่ะ พุ่นน่ะ เจดีย์มหาวิหารนะบักขนาดสวยงามเลย แรงศรัทธานี่จะเป็นหลายค่ะ มันไปอีกไกลพุ่นได้แม่ จ้ะ ตอนนี้เราก็จะเข้ามาในวิหารแล้วนะคะ จะบอกว่าสวยมากๆเลยค่ะเนี่ย ดูสถาปัตยกรรมของเขานะคะ นี่คือวัดศรีดอนมูลนะ โหดูสิ เราก็ตามคุณแม่ไปทางนู้นนะคะ พอดีคุณพ่อคุณแม่ก็ แยกกันคือ พ่อเดินไม่ไหวนะคะ ก็เลย ขอรออยู่ข้างนอก แต่ว่าแม่อาจกับแม่นวยก็มาไหว้พระที่นี่นะคะ ตอนนี้แม่นวยกับแม่อาจก็กำลังถวายดอกไม้นะคะ